ค่ะวันนี้พังแม่เพียวจะมาจับสลากนะคะ
เออนั่นแหละมา
ให้กับแม่ๆนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะคะ
มีอีก
ค่ะ
เดี๋ยวมีอีก กินก่อนกินก่อนมา
กินก่อน
กินโกน
อันนี้ชิ้นที่สองนะคะ ว่าจะได้เป็นตัวไหนมาดูกัน
อีก อีกนิดนึง
ทางแม่เพียวเองขึ้นไปชิ้นที่สามนะคะ
เอา
พอแล้วจ้า
ค่ะ จะได้สามตัวนะคะ
ช่วยแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นตัวไหนนะคะ
เอาให้กิน
เดี๋ยวให้พ่อพ่อ
เอาลองดู
เอาตอนนั้นมาใส่ขึ้นไปเนี่ย
เป็นนั่นปัจจัย จะไปอีก
เก็บ
จะออก
เก็บตังก่อน
ไปตามก่อน สอง
เก็บเก็บมา เก็บ
คือวันแรก
มา เออนั่นแหละ
เออ เจ็บ ดูภาษาจังเลย
ดูกันนะคะ
เอาเบิ้งให้ดูน้ำแน่เอา
โชคดีเด้ อ
ขอดูเปิดเปิดให้ดูหน่อยค่ะ
เปิดให้ดูเบิ่งเลยไป
ค่ะจะเป็นตัวไหนนะคะมาดูกันนะคะ
อันอันเหล็กไม่รู้อันเหล็กก่อนดู แต่
ตัวแรกจะเป็นแปดนะคะ แน่ๆค่ะ เป็นแปด
นี่เป็นเป็นไหนแปด
แปดนะคะ
แปด
งวดต่อไปวันที่หนึ่ง
อย่าบอกนะ
กันยาแปดศูนย์นะคะศูนย์ แม่ๆค่ะ เราดูตัวที่สามนะคะ แปดศูนย์สองนะคะค่ะ
แปดศูนย์สอง
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เหล็กสวยเหล็กสวย